อย่าดูนะครับ
ดูไม่ได้เลย
ดูไม่ได้แล้ว
อาจจะเฉลยกันนะครับอันนี้นะครับ
หนึ่งสอง
สองสาม
อุ้ยดูอยู่ไม่ดู ไม่ได้ดู
ดูอยู่ดู
อะไรวะ
อุ้ยจานไม่กลัวเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
ถ้ารู้แล้วตอบเลยนะครับ
อุ้ยยากว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ
ไอ้แหลมแหลมสับปะรด
สับปะรดนั้น
สับปะรดครับ
อุ้ยโอ้ยคม
ผิดครับ
ละกำ
เฮ้ย
ละ
เพราะ
แน่
กรรม
อะไรฮะ
ละกำ
เพราะอะไรเพราะอะไรถึงไม่ครับ
มันมีขน
แล้ว
สากๆนิดๆใช่
มั่นใจไหม
สัมผัสดูแล้วเนี่ย กลิ่นใช่เลย
มั่นใจไหม
ละกำครับผม
อ่า
คุณมั่นใจนะฮะละกรรมเป็นคำตอบที่ถูกครับ
มั่นใจมั่นใจ
โหไม่น่าเชื่อว่ะ ไม่น่าเชื่อพี่ตั๊กเข้ารอบว่ะเก่งว่ะ
แล้วไปตอบอันแรก
จับแค่นี้เหรอ
ไปพลาดได้ไงครับ
ไม่รู้ผมคิดว่ามันเป็นสับปะรดจิ๋วไงคือละกำมันง่ายไปถ้าทีมงานจะเอาละกำมาแล้วมันมันดูไงก็เป็นละกำ
เอา อ๋อ
อืมอืมอืมเนี่ย
เหนื่อย
อากองสองมา
อ่ะใครจะมาล้วง
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมล้วง
โอเค
อ่ะแจ็คกับพี่ตั๊ก
ได้เลย
พี่ตั๊กคุณ ตอนนี้ผมผมตกรอบไปแล้วนะครับก็จะเหลือคุณตั๊กคุณเข้ารอบต่อไปคุณมาเจอกับแจ็คถ้าคุณชนะแจ็คได้คุณก็ไปชิงกับนิกกี้
โอเค
เพื่อเป็นสุดยอดนักล้วง
อืมอืม
โอเค
และของที่เราต้องล้วงก็คือ
มันอยู่ข้างหน้าไม่เห็น
อ๋อ
เดี๋ยวผมเปิดให้เดี๋ยวผมเปิดให้โอเคนะครับอ่ะและของคืออันนี้ครับ
คุณหนักเลยอ่ะ
อ่ะมาไปครับล้วงครับ
พี่ไอ
ฟังกติกาเขาด้วยเออ
ไอแจ็คมันไม่ได้นะมันกลัวนะอันเนี้ย
เอาดีๆพี่
ไอแจ็คมันไม่ได้นะ
มีชีวิตไหมเอางี้ก่อน
มีมีมี
รับปากนะพี่ไม่เล่นนะ โอ๊ย
กัดเหรอ
ตอบครับอะไรวะ
คุณยังไม่คุณยังไม่โดนของเลยคุณลงไปก่อนสิคุณลงไปก่อน
นี่เก่งมากเลยนะแจ็คคือจับปั๊บโอ๊ย
ตอบครับ
เก่ง
โอ๊ย อีเลโอ
ตอบครับ
ยางครับ
หนังยาง
หนังยางปะน่าจะเกี่ยวกับแฟนฉัน
หนังยางเป็นไงผิดนะฮะผิด
หนังยางผิดครับ
ดูยาก
ล้วงต่อนะครับล้วงต่อรูปร่างเป็นไงพี่ตั๊ก
ขอตอบครับ
อะไรครับ
อะไร
เออน่าจะ
ยาวๆ
หนอนแล้วกันตอบหนอนตอบหนอนเดาเดาเอา
ฮะ รู้ได้ไง เหรอ
เออเดาเอาไม่รู้
มั่นใจไหม
ไม่แน่ใจว่าถูกเปล่า
มั่นใจป่ะ
มั่นใจแหละเอาหนอนเลยแล้วกันขอตอบหนอนครับ
เหรอ อาถูกเลย
อ่ะหนอนถูกต้อ
ว้าว
ง
โอ้โห
โอ้ยชนะ คิดได้ไงวะ
นอนนอนนกนะครับเป็นหนอนนกโอเคเอาไว้ตกปลา
เอาโห
โอเค
เฮ้ย
I love you.
รอบชิงรอบชิงแจ็คนิกกี้
Yeah, I love you, brother.
ไม่น่าตกเลย
บีบคอแจ็คบีบคอแจ็ค
บีบคอ
บีบคอแจ็คแล้ว
บีบคอจริงด้วย
บีบคอแจ็คแล้วไอ้แจ็คโดนบีบคออีกแล้ว
คือน้องจำเอาไว้
อาจารย์
ใครมาทำร้ายไม่ได้ มึงคือน้อง
อาจารย์ผมรักอาจารย์
จำเอาไว้
ใครทำอะไรไม่ได้เลยใครทำอะไรไม่ได้
คือน้อง
พี่รักเลโอไหม
เขาเป็นพิธีกร
เห็นนวดให้อ๋อนี่นวดให้นวดให้
ส่งพลัง
ส่งพลังให้ส่งพลังให้
โอ้ย น่ารำคาญ